เอากูโดนเอาไอ้เหี้ยกูโดนนำหนึ่งศูนย์เลย นี่กูตั้งใจเล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้กิมแป๊บนึงกูเล่นอยู่
ป่วย
ตามไปอยู่ในตำรวจแล้วกันไอ้แดนถึงไว้กัน
โอ้โห
อลิสเหรออลิสอะ
เออมึงเอาไปเถอะปืนกูอ่ะ
โอ้ยเหี้ยรถ
ไม่ยิงไกลกูเข้าได้ไงวะไอ้เหี้ย
หน้าเขาได้หนึ่งตัวหนึ่งอ่ะ
มันอยู่
ว่าในบ้านมีคน
ไม่ดัง
<laughs>
ชื่อแอนนาเบล
ไป
มันเก็บชุดเต็มนะ
สวย
ตายอ่ะตรงห้องน้ำ
เอาไม่หลุดโอ้
เฮ้ยเพื่อนหลังเกิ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 น
เอาไอ้เหี้ยโล่งๆเลย
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยกิมแม่งก็เล่นอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยฟีฟ่าจะที่ลงมาช่วยกูโอ้
ไอ้เหี้ยแมงวันนี่เป็นเหี้ยนะเอ้า
เอาไงเนี่ยวิ่งต่อหรือดักมันดีวะ ดักมันก่อนแล้วเนี่ย ตายตายคาร์บอนตาย ตายไกลๆปะ
หน้าผม
แล้วมันคาบอะไรมาวะ
No, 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 no.
โอ้ยไอ้เหี้ยกูปรับเป็นหนึ่งนัดไอ้สัตว์เออ
แลกไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
กำลังอ้อมซ้ายให้นะ
สวย
มาบอสกำลังอ้อมซ้ายกำลังอ้อมซ้ายเจ๊เจ๊เฮ้ยหลังพ้น
เจ็บเจ็บเจ็บโคตรเจ็บเลยไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
มาร์คเด็กหลังพ้นพี่ผมตายมาร์คเด็กหลังพ้นนะซิกน้ำมือแล้วไอ้เหี้ย มาร์คเด็กหลังพ้น
ไม่ต้องผมไม่ต้อง
ไม่ไม่ดันทาง
ผมนับนับไม่ผมหมดนับไม่ผมหมดพี่ สวยบอส
เขาดัน
น้ำวิ่งหมดว่ะแป๊บนึงนะ
ไหนว่ามาผลิตน่าจะอยู่ข้างหลัง เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายโดนคนล่วง
บอสน้ำวิ่งพี่หมดว่ะแป๊บนึงพี่กดซื้อก่อนบอสไปดูซ้ายบอสไปดูซ้ายบอส
ได้ได้ได้
สวยบอส
ไม่หนึ่งพี่ไม่หนึ่ง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งเอ้ยไม่ตายว่ะ ตายหนึ่งบอส พี่มืดแป๊บนึง ตายหนึ่งบอส บอสปืนพี่หมด
ของแล้ว
ไหวป่ะพี่ไม้
แป๊บนึงบอสพี่เล่นอยู่
ไม่ มันลงไปเติม
ตายหนึ่ง ตายว่ะ ไอ้เหี้ยทำไมมันมีเสียงปั๊มยาแต่มันไม่ปั๊มยาให้ผมวะ
พี่เอาไป
แอบแอบแอบขึ้นขึ้นดูเลย
นี่ไงมี
เอ๊ะมันมีรถมาบิว
เฮ้ยเอ้าพี่แม็ก
เฮ้ยซัดมันดีขึ้นอู่ซัดมันดีเพื่อนเพื่อนเล่นโปรดใต้อู่ก็ได้ยิงซัดมัน
แป๊บนึงครับน้อง
ยังตายเลยไอ้เหี้ยแก่ทั้งหลาย
ลงเติมช้า
เฮ้ยไอ้ไม้
อะไร
มึงดูตัวเนี่ย
เอาพี่เข้า
เฮ้ยเฮ้ยบิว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  แอบแทบแอบแทบแอบแทบ
เอาดิ
ไม้รอกูบ้าง
แอบแทบแอบแทบแทบแทบ
เอาเลย
ไป ไปเอาดิไป
แอบแทบตายสี่ตายสี่ตายสี่
สวยสวย
เจอมาแอบแทบ